จันทร์ครับ ดวงชะตาของคุณวันจันทร์คนวันจันทร์นี่เอาละครับ ได้ไพ่ The World โอ้วันจันทร์นี่ชะตาใน ช่วงเจ็ดวันนี้จะได้ข่าวดีเรื่องการงานนะ ข่าวดีในที่นี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของว่า คุณกำลังลุ้นถ้าคุณทำงานประจำนะคุณกำลังลุ้นอยู่ว่า จะเด่นมากโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับต่างประเทศแล้วก็รัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการหากคนวันจันทร์กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมมีสำนักงานมีสาขาใหม่เปิดขึ้นแล้วคุณจะได้ไปไหมหรือคุณจะได้เสนอชื่อชิงรางวัลชิงตำแหน่ง ทำงานที่จะมีโอกาสไปต่างประเทศไปต่างแดนหรือก้าวหน้าขึ้นไหมได้ครับ คุณจะได้ข่าวเลยนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะครับงานด้านบันเทิงก็ได้นะครับด้านภาษาด้านคอมพิวเตอร์ ด้านงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของความรักของคนวันจันทร์ ความรักของคนวันจันทร์เนี่ยนะครับได้ไพ่หก หกถ้วย หกถ้วยนี่ ถือว่าดีครับ นะครับถือว่าดี นะครับคนที่มีความรักแล้วก็จะดีบางคนจะได้ข่าวในเรื่องของคนรักเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่า นะครับเป็นการระลึกถึงความหลังที่รู้สึกสบายใจ นะฮะหากคุณคนวันจันทร์ที่ทะเลาะกับคนรักคนรักก็จะกลับคืนมา คุยกันได้ติดต่อได้เจรจาได้หากมีคู่อยู่แล้วพากันไปเที่ยวกับลูกกับหลานดีมีความสุขแต่ถ้าไม่มีคู่มีโอกาสไปเลี้ยงรุ่นบ้างก็ดีจะได้เจอเพื่อนเก่าๆจะได้จีบเป็นแฟนซะเลยนะครับเลขถูกโฉลกที่ของคนวันจันทร์คือเลขสองหนึ่งสี่ครับสองหนึ่งสี่แล้วมีเคล็ดลับของคนวันจันทร์อยู่ว่าถ้างวดที่แล้วซื้อไม่ถูก เอาเลขงวดที่แล้วซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสครับคน